เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ Dragon Ball Sparking Zero อีกแล้วครับ ใน Sparking Episode ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บูซาก้ากันแล้วนะครับ กับเนื้อเรื่องของป๋าเบนในช่วงก่อนที่แกจะโดนบาดิดี้ควบคุมนะครับผม แล้วก็ในกลไกการปลดล็อกเนื้อเรื่องนี้นะครับ เราต้องชนะทรังโดยที่เหมือนเลือดห้ามลดโกโกนเกินครึ่งหลอดสีฟ้านะครับ เลือดหลอดแรกนี่ แล้วหลังจากนั้นมันจะมีช้อยให้เลือกนะครับ เราจะยอมให้บาริดี้ควบคุมเราหรือไม่ยอมนะครับ <laughs>
Oh no!
คุณเบจิต้า
Vegeta! Don't let that
อย่าไปยอมให้มันขับเราเอานะครับ
control your mind!
อ๋อเบจิต้า
Vegeta!
เอ้ย ฉัน บาริดี้
Babidi's casting his spell on him.
ใช้เวทเข้าซะแล้ว
Come on, Vegeta!
ไม่นะครับคุณเบจิต้า
Stay with us!
อย่าไปยอม ไม่ต้องมายุ่งโอ้ย
Silence!
พวกนายนะ
All of you! Just
ลืมอะไรกันไปหรือ เปล่า
who the hell
ฮะ
do you think I am?
อี
You, you fool!
ฉันน่ะ
You're dealing with the proud prince of all Saiyans!
เป็นเจ้า ชายของชาวไซย่านะเว้ย
And you
ไอ้ของแบบเนี้ย
actually believe
แล้วก็ไอ้เปียกเนี้ยมันจะมายุ่งกับฉันได้ยังไง
you can control me?
ฮะ ป่านะ
Broke Babidi's mind control with his own will.
ไม่ทัน เวทบริ ดี้คนเดียวได้ไงเลยงั้นเห รอ
The only thing I care about is fighting you, Kakarot.
อย่างเดียวที่ฉันต้องการนะคาคารอต
Now show me the results of your training in the afterlife.
คือการได้สู้กับแก นั่นแหละ ขอดูเลยเถอะ
Right now!
การฝึกพิเศษของแก
And I'll demonstrate how much I've outclassed you!
กับ ฉัน ใครมันจะเหนือกว่ากัน
I've bridged the gap to meet your natural talent!
เอาละ นะ ฉันจะลดความต่างของ พลังของพวกเรา
And after all these years, I'll prove I'm the strongest of all by beating you in one last decisive battle!
และชนะแกให้ ดู คาคารอต ในศึกครั้งเนี้ย ฉัน มีแค่เป้าหมายเดียว
That is my goal! My sole purpose to fight!
เป้าหมายเดียวเท่านั้น นั่นคือการ สู้กับนาย
You keep on surprising me.
สมกับเป็นนายจริงๆเบ จิต้า
After what just happened, I can tell how much you want to settle the score.
ฉันเชื่อ แล้วแหละ ว่านายอยากสู้กับฉันแค่ไหน
All right.
แต่ยังไงก็นะ
Let's you and me finish this once and for all.
มา จัดการให้จบๆไป อืมอะไรของพวกแกเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็งั้นลุยเลยแดบูราจัดการพวกมันซะ ครับท่าน เฮ้อๆค่อยๆลอยลงมา เพราะว่านี่คือฉากสู้แบบ PowerPoint หวัดดีจ
And for insulting my pride,
้า แกจะต้อง ชดใช้
I'm going to crush you all and throw you into the wind!
ที่มา หยามศักดิ์ศรีของ ฉัน เออหวัดดี ก็เป็นอันจบลงอย่างง่ายดายนะครับ ระหว่างศึกระหว่างราชาดาบูล่ากับเบจิต้านะครับ สองเจ้าชายจากต่างถิ่น หา อย่างนี้ก็รวมพลังไม่ได้ละสิ แล้วอย่างนี้จะเขียนบทให้สู้ต่อไปยังไงล่ะเนี่ย ถ้าไม่มีจอมันบูภาคนี้ก็ไม่สมบูรณ์ เอิม ข้าก็ไม่มีประโยชน์อะไรในเนื้อเรื่องภาคนี้แล้ว
Oh, so you think you can just run away after humiliating me?
โอ้โหย แกคิดว่าแกจะดีไป ได้หลังจากยามเกียรติฉันงั้นเหรอ เฮ้ย หลังจากนั้นเองครับผมเบจิต้าก็ได้เข้าจัดการกับบาดีดี้ครับ ไม่ใช่โนดีดี้ครับผม ทำให้ภาคนี้เป็นภาคเวจิต้าโนบาดีดี้ แน่นอนครับก็มันมันก็ตายนั่นแหละครับ สำเร็จแล้วสินะครับ ตอนนี้เราทำลายไข่ของจอมมารบูกันได้แล้ว และคนที่กลายเป็นหินเพราะดิเลเวล่าทุกคนก็กลับมาเป็นปกติกันแล้วล่ะครับ ตอนนี้ค่อยโล่งใจขึ้นหน่อย
I am eternally grateful
เออขอบคุณทุกท่านนะครับ และก็คุณเบจิต้า
sheer force
เท่านี้ความสงบสุขของจักรวาลก็กลับมาแล้วล่ะครับ ความสงบสุขของจักรวาลอะไรนั่นก็ช่างเถอะ ฉันก็แค่กำจัดไอ้พวกตัวเกะกะที่มาขวางทางฉันเท่านั้นเอง เพราะว่าไม่มีเวลาแล้วสินะคาคารอต เอ
Oh, right, right.
อใช่ใช่ใช่
We gotta get back to the stadium quick
พวกเราต้องรีบกลับไป ลานประลองกันนี่ นะ
before the tournament's all over.
เดี๋ยวการแข่งขันก็สิ้นสุดลงพอดีแหละ
The tournament is inconsequential.
การแข่งขันนั่นจะสิ้นสุดลงหรือไม่สิ้นสุด
You and I are going to fight before this day is done, Kakarot.
ฉันก็จะ สู้กับนายเดี๋ยวนี้แหละคาคารอต หลังจากนั้นเองครับผมทีม Z ของเราทุกคนก็ได้กลับไปที่ศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับ ก็มาไม่ทันแล้วแหละแม่งจบไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเจ้าคนประกาศนะครับจำโกคูกับเบจิต้าได้จำโกคูได้อย่างเดียวนะครับ ก็เลยให้จัด ศึกพิเศษขึ้นมาให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับดูนะครับรับชมรับชม โทษทีนะ ปล่อยให้นายรอนานเลยเบจิต้า เออ ให้มันเต็มที่ละกาคารอตเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเบจิต้า ถ้าเกิดพวกเราเอาจริงแล้วก็มีปัญหาแน่เลยที่เนี่ย เฮ้ยแล้วจะอะไรอีกเล่า ก็นะถ้าเกิดพวกเราเป็น ซุปเปอร์ไซย่าหรือปล่อยพลังคลื่นเต่าที่นี่ เมืองเมืองก็เละกันหมดพอดีสิ ดูสิ คนมาดูกันเยอะไปหมดเลย เล่นงานเขาเลยครับคุณพ่อ เอาเลยเวจิต้า อี เออ เข้าใจแล้ว ตกลงให้แข่งกันด้วยพลังปกติเท่านั้นสินะ ใช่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  ก็นะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เป้าหมายของฉันนะคือการเอาชนะแก มาลุยกันเลย คาคารอต คนที่จะเป็นชาวไซย่าที่แข็งแกร่งที่สุดตอนเนี้ยคือฉันคนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ช็อกโอ้ยท่าโพสท่าโพสแบบแม่งซึ้งมากแม่งเป็นท่าโพสแบบแม่งโพสกันในไซย่าซาก้า แต่คือ เอามุมกล้องนี้จริงดิ โอ้ ความขลังไม่มีเลยมันมีมุมน่าจะมีมุมกล้องดีๆกว่านี้นะ เอาเถอะ ช่างแม่งเลยนะครับไม่เป็นไรครับน่าเสียดายนิดหนึ่งกับมุมกล้องตรงนี้ เออใช่มาเถอะไปไปต่อกันดีกว่า ก็หลังจากนั้นนะครับโกคูกับเบจิต้าก็เข้าต่อสู้กันแต่แต่ว่าก็ต้องตกลงกันครับว่าจะไม่ใช้พลังพวกแบบว่าพลังคลื่นเต่าบอลกิงกิหรือไม่ก็แบบว่า ร่างซูเปอร์ไซย่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อไม่ให้แบบว่าคนดูได้รับการบาดเจ็บนะจะเป็นการดวลหมัดกันล้วนๆเลยครับ ก็เออมองมองข้ามที่ gameplay มันเหยียบพื้นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรา ไปโผล่กันที่ cutscene กันต่อก็ได้ อีคาคาลอสยา เบจิต้า ค้างนานนะนะ powerpoint เนี่ย ไม่นะ เอออุ้ย อ๋อ เบจิต้าเป็นผู้ชนะ
Contestant Goku has been defeated! Therefore, the winner is Vegeta!
สามารถเอาชนะซุนโกคูได้แล้วล่ะครับ โอ้โห กว่า กูจะได้พูด
You got me!
แพ้ซะแล้วสิ
You got me! You're the strongest I've ever seen, Vegeta!
นาย นายแข่งจริงๆเลยเบจิ ต้า
And you earned this win.
ฉันแพ้ซะแล้ว อืมจับมือกัน
This concludes the World Martial Arts Tournament Exhibition Match!
เบจิ ต้าเป็นผู้ชนะ นัดอุ่น เครื่องของศึกชิงยุทธภพครั้งนี้นะครับ
Please applaud the marvelous efforts of our two fighters!
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านของเราหน่อยนะครับผม <laughs> คนภาคเทสดีอ่ะ คล้ายๆขนมเทโต้ปะ นะครับหลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลงนะครับโกคูก็ได้ล่ำลาครอบครัวเขาแล้วก็ผองเพื่อนนะครับผม หลังจากนั้นเองก็ได้แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าสามเพื่อขิงนะเบจิต้าดูแบบว่าถ้ามึงสู้กับกูวันนี้มึงมึงมึงแพ้นะเห็นเห็นนี่ปะมีไหมร่างเนี้ย มีไหม มีก็แปลงมา อะโถ กักไว้อยู่นะครับทุกคน เฮ้ย
We're still hiding even more power?
นี่ แกปิดพลังนั่นเอาไว้กับฉันงั้นเหรอ โถย
A little,
ก็ นิดหน่อยนะ
but in terms of pure fighting ability,
แต่ว่าถ้าเรื่องทักษะการ ต่อสู้แล้วล่ะก็
you've totally surpassed me.
นายเหนือกว่าฉัน แล้วแหละ
I got a lot of training to do in Otherworld.
ฉันคงต้องไปฝึกเพิ่มที่ปรโลกแล้วแหละนะ เฮ้ย
Hey, you know what?
ไหนๆก็ไหนๆ แล้ว
You should come hang in Otherworld too, Vegeta!
นายก็มาปรโลกกับฉันซะสิ
There are strong fighters everywhere you look,
มีคนแก่ง อยู่เพียบเลยนะ
and you can train as much as you want!
แล้วก็ฝึกวิชาได้ไม่อั้นเลยล่ะ
Are you stupid?
มันไล่กูไปตายนี่หว่าเฮ้ย
I have no intention of dying yet.
พูดอะไรของนายนะคาคารอต
I swear you never stop aggravating me.
ฉันยังไม่คิดจะตายเว้ยพูดอย่างนี้ฉันไปไม่ เป็นเลย
But you better not let up on your training, Kakarot,
แล้วก็อย่าอู้อีกล่ะ ถ้าไม่อยาก แพ้ฉันอีกแล้ว
unless you want to lose to me again.
ก็ เข้าใจใช่ไหมคาคารอต อืม
<laughs> Win or lose, you never change, do you?
นายเนี่ยไม่เปลี่ยนไป เลยนะ เอาเหอะ
Well, goodbye, Vegeta.
ไว้มาเจอกัน
Next time we fight,
เจอกัน ที่
have to be in the act.
ปรโลกนะ มันจะให้กูไปตายอย่างเดียวเลยได้ไงวะ ฮะ
And I'll win then too,
คราวหน้าฉันจะเป็นผู้ ชนะ
for I
เพราะฉัน
am number one.
คือหมายเลขหนึ่ง มนุษย์ดัดแปลงหมายเลขหนึ่ง นะครับในเรื่องใหม่ จบแล้วครับ ในเรื่องของเบจิต้ามีมีแค่นี้แหละครับ เศร้าไหมเศร้าไหมครับแฟนแฟนป่าเบ ผมนึกว่าจะมียาวกว่านี้ แถมไม่ใช่อะไรด้วยนะครับ ในเรื่องของเวจิต้านี่จบแค่มาจินบูซาก้าเองนะครับ หรือว่าซาก้าของจอมันบู ไม่มีให้เล่นต่อตอนแบบศึกประชันพลังอะไรงี้เลย ผมก็นึกว่าจะมี ไม่เป็นไรครับผม แค่นี้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลองเล่นฟีเจอร์กัน ต่อสู้ในเรื่องแบบกำหนดเองนะครับ แค่นั้น <laughs> ไปดีกว่าครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดนะ ผมรู้นะว่ามีคนเข้ามาดูทุกคลิปแต่ยังไม่กดอ่ะ